ครับทุกคนนะครับโอ้โหโอ้โห ตำข้าวโพดกุ้งสุกนะครับตำข้าวโพดกุ้งสุกแบบ แซ่บๆนัวๆเลยครับทุกคนว้าว โอ้โห ทุกคนน่ากินมาก ขนมจีนนะครับ ปื๊ดก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณกาแมวบอโปนเรื่องเหียนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพ่อนะครับหรือว่ามาพบกับประแดงแฟนนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคน นะก็ วันนี้ข้างนอกก็ฝนตกนะครับก็ ไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้ก็เลยต้องมาทุกคนมานั่งกิน นะครับข้างในเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะก็ วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมากินตำข้าวโพดนะครับใส่กุ้งนะครับนี่ ตำข้าวโพดใส่กุ้งนะครับอืม ตำข้าวโพดนะครับนะใส่กุ้งปูปลาร้านะครับแล้วก็มีขนมจีน แล้วก็มีไก่อบซอสนะครับแล้วก็มี ผักเคียงก็จะเป็นอันนี้นะครับ ผักกวางตุ้งกรอบนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงนะครับปลากระพงนึ่งนะครับ ปลากระพงนึ่งแซ่บๆเลยครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับก็ทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยชาวสปปลาวชาวต่างประเทศนะครับทั่วโลกนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอสวัสดีนะครับก็ ทุกคนสบายดีไหมครับผมสบายดีนะครับก็ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะครับมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับผมสบายดีครับนะโอเคก่อนที่เราจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับติ๊งๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ จัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนหิวแล้วนะครับ กุ้งนะครับ จัดเลยนะครับ โอ้ ปลากระพงครับ โอ้แซ่บมาก ใส่ตำข้าวโพด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน มากินตำข้าวโพด ปลากระพง นึ่งครับ ข้าวสวยนิดนึงครับ เปื่อยๆเลยครับทุกคน อร่อยมากน่องไก่ โอ้ ทุกคน ชิ้นใหญ่มาก โอ้ เปื่อยๆเลย ว้าว จิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาฮูบบายนำกันเด้อครับทุกคน ไก่เปื่อยๆนะฮะ อืม อร่อยมากครับทุกคน เผ็ดๆเลยครับ หนังไก่นะครับ หนังไก่กับ ปลากระพงนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดป๊าดนะครับทุกคน อืม ตับกวางกุ้งนะครับอร่อยกรอบมาก โอ้ อร่อย แต่ค่อนข้างจะเผ็ดนะครับ มาแล้วทุกคน ไก่ยกเป็นตัวเลยนะครับ เป็นไก่เป็นตัวเลย โอ้เผ็ด ทุกคนอร่อยมาก เผ็ดแซ่บสะใจแล้วครับ อืม มาเด้อทุกคน เปื่อยๆอร่อย สุดยอด เผ็ดครับทุกคน ดิ้นดีจัง เสียงดังมาก ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ยินยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเสียงดังมากเลย กินตูดไก่ครับ โอ้โหตักยากจัง ตำข้าวโพดกุ้งสุกนะครับ ก็ อิ่มแล้วครับทุกคนนะ อร่อยมากครับแต่ว่ามันอิ่มแล้ว โอ้ จะได้อยากกินต่อ อืม ขอบคุณ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็รับชมก็ ขอบคุณมากนะครับถ้ารับชมจนจบนะครับก็ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนดื่มน้ำก่อน ว้าว ก็อิ่มอร่อยมากนะครับ แต่ไม่หมดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่า กินไม่หมดยังไงก็ประทานโทษด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเอาคุณแมวบางโปนเรื่องนี้นะครับ ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับด้วยครับสวัสดีครับพบกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไปแล้วครับบ๊ายบาย